นี่ก็เป็นอีกอีกอีกสถานที่หนึ่งนะก็หลายหลายคนก็คงเคยฟังไปแล้วบ้างนะแต่ว่าป๋ามาประมวลให้ฟังอีกทีหนึ่งจะได้เข้าใจว่าที่เราคุยกันตั้งแต่เช้านะพลังมีอยู่แล้วนะครับรูปแบบพลังพลังในพื้นที่บ้านภูเขามีเยอะพวกเราเข้าใจแล้วพลังบ้านภูเขามีเยอะแต่ทีนี้เนี่ยมันจะต้องมีอีกตัวหนึ่งซึ่งสำคัญเขาเรียกตัวแปรหรือตัวแปลงสัญญาณนะทำให้สัญญาณหรือว่าความปรารถนานั้นน่ะมันมันสำลิดผลหรือว่ามันมีความหมายมากยิ่งขึ้นนะทีนี้ในพื้นที่ที่เป็นบริเวณเนี้ยที่เราเรียกว่าปีกจักจั่นเนี่ยมันก็เป็นพื้นที่ที่มันแยกโซนออกมาจากบ้านภูเขาเนี่ยมันไม่ได้เชื่อมกันซะทีเดียวแต่ว่าสิ่งที่มันเชื่อมต่อพลังให้มันเป็นชุดเดียวกันก็คือสายน้ำนึกออกไหมจากน้ำประตูเมืองมาถึงน้ำเนี่ยมันเป็นน้ำอันเดียวกันนะแล้วน้ำที่มันเป็นน้ำปีกจักจั่นนะน้ำที่มันล้อมแบบนี้นะอ่ามันก็เป็นอันเดียวกันเพราะว่ามันมาจากหน้าบ้านมาจากภูเขาฮกผ่านเข้ามาบ้านท่านอาจารย์ตรงแนวต้นสนสุขภาพเห็นไหมน้ำตกสามหลั่นสะพานขาวๆตรงนั้นนะอ่าตรงแถวกงม้าวิ่งเลียบกงม้ามาผ่านเมจิกเมจิกใช่ไหมเป็นน้ำตกเมอร์ไลออนใช่ไหมจากน้ำตกเมอร์ไลออนลงมาปุ๊บก็เป็นทางน้ำวิ่งผ่านมาเรื่อยๆผ่านมาไอ้ล่องแก่งน้ำพุดนตรีล่องแก่งใช่ไหมออกมาตรงบ้านอัญมณีผ่านบ้านหนึ่งหกแปดเก้ามาแล้วก็จะมาออกตรงที่อันใหม่ที่ท่านอาจารย์ขยายไปท่านอาจารย์ต้องการดูแลลำน้ำนี้ไม่ให้มันให้มันครบวงจรนะก็เลยบูรณะตอนนั้นเริ่มบูรณะเสร็จแล้วแล้วก็เชื่อมมาถึงปีกจักจั่นนะอ่ามันลงตรงนี้นี่นะสายน้ำปีกจักจั่นเนี่ยไม่ใช่พี่รอเพิ่งเคยเห็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะเราต้องเท้าความเหมือนว่าไอ้พื้นที่แบบนี้เวลาอาจารย์อธิบายหรือว่าเวลาอาจารย์สอนเราเนี่ยมันจะมีนัยยะหรือมีรูปแบบให้เราเห็นมาก่อนครั้งแรกเลยที่เราเราเห็นหรือว่าถ้าอาจารย์พูดถึงพื้นที่ปีกจักจั่นเนี่ยคือที่เราไปที่กระบี่นะที่ทับแขกที่ทับแขกมีน้ำไหลลงมาจากเขานาคนะสองเส้นมาเส้นเดียวนะแต่กระจายออกเป็นสองเส้นอย่างนี้นะแล้วโอบบริเวณที่เป็นรีสอร์ทไว้ทั้งหมดแล้วก็ลงทะเลนึกออกไหมมีน้ำลงมาแล้วก็กระจายโอบสองข้างนี้นะแล้วก็ลงทะเลอ่าอาจารย์บอกเนี่ยคือน้ำปีกจักจั่นไม่ได้จำเป็นต้องเส้นใหญ่เป็นเส้นเล็กๆเป็นลำธารเล็กๆไหลลงมาจากเขาหน้าแล้วก็แต่ว่าน้ำไหลทั้งปีมันก็จะนัยยะของน้ำเหมือนที่พี่รออธิบายถ้าเข้าใจพื้นฐานพลังใช่ไหมมันก็จะเป็นตัวนำพลังงั้นพลังทั้งภูเขาเนี่ยมันจะไหลตามสายน้ำมาพอมันไหลมาปุ๊บแล้วมันโอบแบบนี้ก็แสดงว่ามันเป็นม่านพลังเนี่ยคุมพื้นที่ไว้ทั้งหมดมันถึงกลายเป็นพื้นที่ที่มีพลัง นะไอ้พื้นที่ปีจักจั่นนี้ก็เหมือนกันน้ำมันก็มาแล้วก็วิ่งออกมาทีนี้พลังเนี่ยมันไม่ได้สถิตอยู่เฉพาะในเกาะนี้มันกระจายออกไปรอบๆอย่างน้อยเนี่ยเท่ากับปริมณฑลที่เรามองเห็นเนี่ยมันก็ได้รับพลังอิทธิพลของพลังมันเท่ากัน เหมือนกันนะอันนี้คือคือคือรูปแบบ แล้วก็อีกที่หนึ่งที่พี่รอนเคยเห็นที่อาจารย์พาไปก็คือที่สุสาน เป็นที่ตั้งกองทัพของ ขงเบ้ง นะแถวเสฉวน นะครับตรงนั้นก็จะเป็นเป็นเหมือนภูเขาล้อมอย่างนี้แหละคล้ายๆภูเขาล้อมแล้วก็เป็นที่ตั้งค่ายพักทหารนะ พื้นที่ที่ที่เขาอยู่เนี่ยที่ที่เป็นสุสานเนี่ยมันก็จะ ต่ำลงมานะแล้วก็เดินข้ามสะพานไปแล้วมันก็จะมีน้ำล้อมเป็นเส้นๆเป็นวงๆซึ่งเคยเอารูปมาลงให้ดูละลักษณะนี้เหมือนกัน อันนั้นก่อนที่เราจะมาเจอพื้นที่ผืนนี้นะตอนที่มาเจอพื้นที่ผืนนี้มันก็ยังรกร้างอยู่ไม่มีอะไรมีแต่ต้นไม้แบบนี้เต็มไปหมดเลย รกเหมือนข้างนู้นน่ะรกเต็มไปหมดเลยแล้วก็อาจารย์ก็บูรณะมันขึ้นมาใหม่ เพราะว่าพื้นที่เนี่ยที่มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติแล้วบอกแล้วว่าของดีต้องรักษาใช่ไหมของไม่ดีมันก็มันก็เสื่อมไปตามสภาพมันมีอยู่มันเกิดขึ้นมาใช้เวลาหลายร้อยปีกว่ามันจะเกิดน้ำเซาะมาเรื่อยๆจนเป็นร่องน้ำจนมีพลังแบบนี้แต่ถ้ามันถูกดินถล่มต้นไม้โค่นทับทางน้ำมันเปลี่ยนไปเส้นทางพลังมันก็จะเปลี่ยนมันก็จะเสียหาย ฉะนั้นพอถึงปุ๊บอาจารย์เขาถึงต้องรีบบูรณะมันไว้นะที่เราเห็นปูนเนี้ยเขาทำเพื่อป้องกันไม่ให้มันพัง นะให้มันอยู่ได้นานๆอันนี้ก็คือ ที่ที่ที่ท่านอาจารย์ทำไว้ให้ นะทีนี้ โดยตัวมันเองโดยชัยภูมิมันมีพลังอยู่แล้วเราเรียกว่าพื้นที่ปีจักรจันทร์ อาจารย์ทำอะไรเพิ่มเติมนะในเมื่อมันมีน้ำแล้วเวลาเราวัดจากตำแหน่งศูนย์กลางของพื้นที่อันนี้เรียกไทจีเล็กแล้ว ตรงศาลานั้นเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้ เห็นไหมมันเป็นหนึ่งสี่มันเป็นสี่ในพระราชวังของมัน นะเป็นดาวสี่ที่อยู่ในทิศของมันนะ อ่ะพอมันเป็นสี่ที่อยู่ในทิศของมันแล้วมันอยู่ชิดน้ำ อ่ะอันนี้อาจารย์บอกว่าสี่เจอน้ำ ก็เป็นมงคลอาจารย์ก็เลยสร้างเป็นศาลาเหวินช่างไว้ให้ในตำแหน่งสี่ นึกออกไหมปกติศาลาแบบนี้เราจะมี ในตำแหน่งทิศตะวันตกใช่ไหมเพื่อความเป็นมงคลแต่ว่าศาลาเนี้ยมันเป็นศาลาที่เป็นตัวแทนของเจดีย์ ของเจดีย์เหวินช่าง นะอ่ามันก็เป็นตัวแทนของของเหวินช่าง แล้วมันก็เป็นหนึ่งสี่ที่เจอน้ำอันนี้ก็คืออันหนึ่งที่เป็นอาถรรพ์ สองคือทางออกของน้ำเนี่ยนะเวลาเราวัดจากกลางพื้นที่มาไอ้ทางออกของน้ำเนี่ยมันอยู่ตะวันออกที่หนึ่งพอดี ซึ่งโดยปกติมันเป็นทางน้ำไหลอย่างนี้มันคือทางระบายของความเป็นอัปมงคล นะซึ่งอาจารย์เรียกมันว่าน้ำล้างอาถรรพ์มันเป็นน้ำเดิมอยู่แล้วที่มันมี อาจารย์แค่ทำเป็นสะพาน นะสะพานต้นไม้มะขามมาครอบมันไว้ เหตุผลที่ทำเป็นสะพานครอบมันไว้เพราะว่าพลังเนี่ย สมมตินะถ้าเราคิดตามเมื่อก่อนนี้มันเป็นเกาะอย่างเดียวน้ำล้อมเป็นวงกลมเลย มันไม่สามารถเชื่อมพลังจากข้างบนลงมาพื้นที่ข้างล่างได้พลังจากข้างบนพอไหลลงมาปุ๊บมันก็จะไปน้ำ พื้นที่นี้มีพลังไหมมีพลังของมันอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่มันไม่เชื่อมกัน มันเหมือนกับว่าต่างคนก็ต่างมีพลังของมัน นะ นั้นอาจารย์เขาก็เลย balance หรือว่าทำให้พลังมันเชื่อมต่อกัน โดยการสร้างสะพาน ไม้มะขามตายพายเนี่ยให้มันไหล พลังจากฝั่งนู้นมันสูงกว่าใช่ไหมมันก็จะไหลลงมาที่เชื่อมมาที่ปียกจักร นะแล้วก็ทำทางลงตรงนี้ มา อ่าเพื่อให้พลังเนี่ยมันเชื่อมหากัน โดยที่ไม่ได้ไปถมทางน้ำก็ใส่ท่อไว้ กรณีแบบนี้เหมือนกับที่พี่รอนบอกว่าบ้านเราเนี่ย สมมุติเราทำบ้านฮวงจุ้ยเหมือนบ้านบ้านบ้านพี่ ที่เถาชิ่วเนี่ยนะ มีบ้านของเราอยู่หลังหนึ่ง เราจะไม่เชื่อมกับถนนหลวงก็ได้ ถ้าเรามีลานหมิงถางใหญ่พอ นึกออกไหมพลังถ้าเราเข้าใจมันเกิดขึ้นมาจากดินมันก็ขึ้นมาจากดินอยู่แล้วเรามีถนนภายในบ้านเราควบคุมพลังเรามีลานหมิงถางพลังเกิดขึ้นมามันก็จะถูกกักเก็บในพื้นที่บ้านเรา เพราะเรามองไม่เห็น ถนน เมน นึกออกไหมมันเหมือนกับเราตัดขาดเลยเราเป็น unit เดียวที่ไม่ได้ไปอิงกับกับกลุ่มใหญ่ เราก็มีพลังของเรา เกิดขึ้นมาใช้เอง พอ แต่ถ้าทำแบบนี้อาจารย์บอกว่ามัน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 เหมือนมันไม่คุ้มอ่ะ เพราะว่าเราเองเนี่ยเป็นแค่องค์ประกอบเล็กๆในกลุ่มใหญ่ เพราะถ้าเราเชื่อมเชื่อมโยงกับพลังหลักได้ เราควรจะทำเพราะอย่างตัวบ้านท่านอาจารย์เองไม่ว่าเป็นบ้านเสือบ้านวัวมันก็จะต้องมีทางเชื่อมเพื่อเชื่อมพลังกับ กลุ่มใหญ่ เขาเข้ามา เรื่องออกไหมอ่ะอันนี้ก็สะพานนี้ก็เป็นลักษณะนั้นเหมือนกัน อย่างถนนหน้าบ้านท่านอาจารย์เนี่ยเวลาเราเข้ามาจากทางป้อมใช่ไหมป้อมเจ็ดที่เขาติดป้ายไว้อะ แล้วมันก็จะมีมีป้อมมีห้องพัก คนขับรถใช่ไหม มันก็จะมีทางเดินเล็กๆเป็นตัว เอส เชื่อมกับลานหมิงถังเห็นไหม ฝั่งนู้นพอมันขึ้นมาลานจอดรถมันก็จะมีทางเล็กๆเชื่อมข้างบ้านท่านอาจารย์แล้วก็เพื่อมารวมกับลานหมิงถัง เห็นไหมอันนี้คือทางเชื่อมซึ่งจำเป็นต้องมี เหมือนอย่างบ้านบ้านบ้านตรงข้ามฮอบบิท ใช่ไหม เขาก็ยังต้องมีทางเชื่อมเล็กๆเพื่อเชื่อมจากถนน เข้าบ้าน อันนี้คือสิ่งที่ต้องมีและควรจะมี นะเหมือนบ้านเมื่อกี้เหมือนกันที่เขากำลังทำที่เราผ่านมา เขาทำเส้นทางนะ ทีนี้วิธีการเนี่ยเวลาเราทำเส้นทางเข้าบ้านเราเนี่ยให้เราทำทางเข้าเล็ก อ่าแล้วไปบานออก เพราะว่าเวลาเรามองจากทางเล็กแล้วมันไปบานออกทางใหญ่เนี่ยเราจะรู้สึกถึงการไหลไป นึกออกไหมแต่ถ้าข้างในเล็กแล้วมาข้างนอกใหญ่เราจะรู้สึกถึงความไหลออก มันเป็นมันเป็นตัวกำหนดทิศทางของพลัง เพราะฉะนั้นเวลาเราทำทางเนี่ยในระหว่างทางเนี่ยมันจะเล็กบ้างใหญ่บ้างไม่เป็นไรแต่ปลายทางกับต้นทางอ่ะมันจะต้องอยู่ในลักษณะที่ มองแล้วรู้ว่าทิศทางมันไปทางไหน หรือถ้ามันใหญ่เลยไม่เห็นหัวไม่เห็นหางอันนี้ไม่เป็นไร แต่ถ้ามันเห็นหัวเห็นหางอยู่อย่างเนี้ยมันจะต้องมาจากเล็กแล้วไปใหญ่ ดังนั้นในการทำเคล็ดก็ตามเวลาเราจะทำเคล็ดดึงพลังเข้าบ้านเนี่ย มันจะต้องเริ่มจากเล็กแล้วค่อยไปใหญ่ในบ้านอย่างเช่นอันที่อาจารย์เคยให้เราทำเท้าห้าธาตุจำได้ไหม เป็นสัญลักษณ์ในการนำพลังใช่ไหมอ่ะเป็นรูปเท้า มันก็เริ่มจากเท้าเล็กก่อนแล้วค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น จนไปถึงหน้าบ้านก็เป็นเท้าใหญ่เลย นะหรืออย่างอาจารย์เคยทำเป็นลูกกลมๆเป็นเหมือนฟองอากาศ ก็เริ่มจากฟองเล็กๆแล้วค่อยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ก็ไปใหญ่ในบ้าน เนี่ยหลักการอย่างนี้เหมือนกันหรืออย่างที่อาจารย์ทำร้านอาหารที่เชียงใหม่อย่างเงี้ยทำเป็นลูกคลื่นไหลเข้าบ้าน ก็จะเริ่มจากคลื่นเล็กๆค่อยๆใหญ่ขึ้น มันเป็นนัยยะว่ามันใหญ่ขึ้น ไหลเข้า สำคัญ นะถ้าพวกเราเข้าใจรูปลักษณ์หรือว่าการเคลื่อนที่ของพลังเราก็จะมองเห็นภาพ นะอ่ะทีนี้แล้วไอ้เนี่ยหินที่พวกเรานั่งเนี่ยมันต้องไปเกี่ยวอะไร นะอันเนี้ยในความเชื่อของโบราณเนี่ยนะเขาทำไว้เป็นประตูพลังเป็นตัวดึงให้พลังมันรวมกัน นะมันเป็นช่องทางเป็นมิติของพลัง เพื่อดึงให้พลังมารวมกันทีนี้ในเมื่อบริเวณพื้นที่นี้มีพลังล้อมหมดแล้วทั้งแปดทิศ ถ้าอาจารย์อยากจะให้พลังทั้งหมดมันวิ่งมาหาจุดศูนย์กลาง นะอันนี้มันเป็นตัวแทนของในเกาะ พลังมันจะวิ่งมารวมจุดศูนย์กลาง การที่ทำแซกีที่พื้นที่ปีกอาจารย์อาจารย์ถึงบอกว่ามันได้ทุกความปรารถนาพร้อมกัน เพราะว่าพลังเนี่ยมันวิ่งเข้ามาหา center นึกออกไหมพลังมันไม่ได้เดินจากตรงกลางไปตะวันตกเฉียงเหนือไปตะวันตกมันไม่ได้เดินเดินเหมือนดาว อันนี้พลังมันถูกดึงให้เข้ามาวิ่งมารวมกันที่ศูนย์กลางเพราะฉะนั้นความปรารถนาเรามันจะเข้ามาพร้อมกันทั้งแปดทิศ พร้อมกัน มันเป็นรูปแบบในการส่งข้อมูลให้กับพลังหรือว่าเป็นตัวกำหนด ว่าพื้นที่นี้ต้องการอะไร อันนี้คือคือคือลักษณะนะที่บางทีอาจารย์เขาไม่ได้มีเวลาอธิบายให้พวกเรา พอเราเข้ามาในพื้นที่นี้ปุ๊บพลังมันก็จะทำงานตามหน้าที่ของมันมันเห็นสัญลักษณ์ พอพลังไหลเข้ามาปุ๊บ เริ่มต้นจุดสตาร์ทของพลังอยู่ที่ตรงน้ำตรงต้นมะเดื่อใช่ไหม อ่ะเจอเหมือนช่างละต้องการความสำเร็จ วิ่งมาปุ๊บถูกมารวมกันที่นี่พลังมารวมศูนย์กลางอยู่ที่พื้นที่ ใช่ไหมส่วนพลังจะไหลออกไปทางนู้นอ่ะถ้าอาจารย์เขาก็เตรียมจะทำ น้ำ นะ สึนามิเพื่อผลักพลังกลับไปทั้งหมด ถึงต่อให้มีหรือไม่มีตอนนี้ยังไม่มีก็ไม่เป็นไร มันก็จะมีทางลงตรงนั้นเป็นทางตัดใช่ไหมที่ทำให้เราไปข้ามน้ำกัน นะ อันนี้คือตัวอย่างนะโดยรวมๆของพื้นที่ตรงนี้นะครับและอาจารย์เขาก็สงวนไว้ในการเอาให้พวกเรารับพลังมามาทำกิจกรรมต่างๆส่วนเมื่อกี้ที่พี่รอนติดไว้ ตอนเริ่มต้นเนี่ยที่พี่รอนบอกว่า ให้เราเข้าใจเรื่องพลังเราต้องหันกลับไปดู เราจะเห็นที่สองแปลงเนี้ย นะความแตกต่างมัน เห็นไหม เอาเฉพาะความลาดชันก่อน อันไหนชันกว่า เออ มาจากที่สูงถ้ามันมาจากที่สูงแล้วมันไหลลงมาต่ำ แล้วมันมีน้ำวิ่งผ่านอย่างนี้ พลังมันจะหยุดค้างได้ไหม จำได้ไหมที่เราบอก นะอ่าอ่าตาโตย้ายไปย้ายเดี๋ยวพี่ย้ายตามไปด้วย อ่ะพื้นที่ตรงนี้เราดูน้ำนะไหลมาจากนู้นน้ำเปิดมาไหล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 มา ใช่ไหมโค้งมาทางนี้ แล้วก็โค้งออกแล้วสุดท้ายมันไปตวัด เห็นไหมอ่ะถ้าถามว่าสุดที่ของท่านอาจารย์น้ำมันไหลไปทางไหน มันไหลไปทางนู้น นะมันไหลย้อนกลับไปทางนู้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเส้นทางอาจจะคดเคี้ยวแต่ว่าตัวจบมันเนี่ยมันปิดไปทางนู้น แล้วเวลาพลังมันไหลออกจากทางนี้มาปุ๊บ มันจะถูกดันไว้ จำได้นะเราเรียน concept มาแล้วนะเหมือนกัน ทีนี้ถ้าเรากลับไปดูฝั่งนู้นเรากลับไปดูฝั่งนู้นนะ ถ้าดูโดยรวมทั้งสองแปลงมันก็น้ำเส้นเดียวกัน ใช่ไหมมันก็จะมีโค้งเหมือนกันแล้วพอยืนอยู่แปลงนี้ สุดท้ายเราไปดูตรงท่อสีฟ้ามันก็จะโค้งบล็อกกลับไป เห็นไหมถ้าเรายืนอยู่จินตนาการนะตัวเองยืนข้างนู้นนะแต่เรายืนข้างนู้นเราจะเห็นน้ำมันปิด ตรงปลายที่นะเห็นไหมอ่าเพราะฉะนั้นเวลาพลังมันไหลมาปุ๊บไอเนี้ยน้ำมันปิดพอมันปิดแบบนี้ปุ๊บมันจะชะลอมันจะออกช้าลง พอมันช้าลงมันจะหน่วงเวลาให้พลังมันค้างอยู่ในพื้นที่ ถ้าเราได้พื้นที่ทั้งสองแปลงนี้ยังไงก็ตามเป็นมงคลเพราะพลังมันไหลออกช้า แต่ถ้าเราตัดเอาแค่นี้ เอาแค่เนินนี้ เอาแค่ต้นไม้นี้นะ อ่ะแล้วเรายืนอยู่ในพื้นที่ยืนอยู่ตรงนู้น มองกลับมาอย่างนี้ เราจะเห็นน้ำมันวิ่งออก เห็นไหม ยืนนู้นเราจะเห็นน้ำมันวิ่งไปทางนี้ ถ้าเรามีพื้นที่แปลงนี้แปลงเดียวเราไม่มีพื้นที่แปลงนี้ถามว่าจุด สิ้นสุดของมันไหลออก เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีตัวหน่วงเวลา เพราะว่ามันมาจากภูเขา มันลาดต่ำมาเรื่อยๆลงน้ำ ไปเลย เห็นไหมเห็นเห็นอย่างนี้จะเห็นภาพชัด ซึ่งถ้าหลายเลยคนถามอ้าวพี่รอนมันที่มันก็อยู่ติดกัน ภูเขามันก็ลูกเดียวกัน น้ำมันก็เส้นเดียวกันทำไมมันไม่เหมือนกัน อันนี้เราต้องเราต้องมองมองภาพพลังให้ออกให้เข้าใจจนเป็น เป็นปกติของเราเลยพอมองเราเห็นแล้วเรารู้ว่าอ๋อเก็ตเนี่ยเอาสุดแค่ ขอบหินเนี่ย เพราะยืนอยู่อย่างนั้นยังไงน้ำมันก็ไหลไปทางนี้ ถูกไหมเออพอมันไหลเราไม่ได้เป็นเจ้าของทางนี้เราไม่ได้ควบคุมทางนี้ ถามว่าสุดที่บ้านเราเป็นอะไรน้ำมันไหลออก เพราะฉะนั้นพลังเนี่ยพอมันมาถึงตรงนี้ปุ๊บมันจะถูกดันออกไป มันจะกลับเต็มมาได้ก็คือมันจะไล่มาจากข้างนี้ก่อน เพราะฉะนั้นถ้ามีคนมาทำอะไรประโยชน์ตรงนี้มันก็ไม่ถึงเรา เราอยู่ในสภาวะที่เขาเรียกว่าน้ำตีจาก เห็นไหม เนี่ยถึงบอกว่าเวลามาบ้านภูเขาเราเราเรามาเราต้องมามาเรียนรู้แล้วเราจะเข้าใจว่าจากชัยภูมิจริงเนี่ย มันให้ความรู้สึกยังไงบ้างและถ้าอย่างเงี้ยเรามองไปเนี่ยขอบต้นน่ะคือถนน มันจะมันจะลงอย่างนี้เลยลงเร็วมาก นะให้ตัวอะไรลงมากินน้ำมันกินไม่ได้ มันไม่มีทางลงมา มันไม่มีตัวป้องพลัง เนี่ยเนี่ยอยากให้พวกเราเข้าใจแล้วก็เป็นโจทย์ที่อาจารย์อยากให้พามาดู และพามาอธิบายว่า เวลามองมองให้ออก นะ อย่าคิดว่าเฮ้ยมันเหมือนกันไม่ใช่ แต่ละจุดมันมีมีข้อดีข้อเสียต่างกันเวลามองผืนเดียวสองผืน มีความแตกต่างนะอันนี้ป๋าเข้าใจดีเลยเคยไปถามอาจารย์ว่าจะซื้อที่ผืนหนึ่งมีน้ำล้อม ซื้อได้ไหม อาจารย์บอกถ้าเป็นเจ้าของคนเดียวได้ เพราะว่า มันเป็นวงกลม เดี๋ยวไหมแต่ถ้าเราแบ่งเมื่อไหร่ก็ตามพอเราแบ่งมันปุ๊บมันมีเป็นครึ่งวงกลม มันจะกลายเป็นอัปมงคลละ ข้างหนึ่งมันจะเป็นมงคล ในขณะที่ทั้งคู่จะเสียทั้งคู่ แทนที่มันเป็นผืนเดียวกันมันจะดีทั้งหมด ใช่ไหมพอเราแบ่งไปปุ๊บอีกข้างหนึ่งมันจะเสียเรื่องหนึ่งอีกข้างหนึ่งมันก็จะเสียอีกเรื่องหนึ่ง มันกลายเป็นพื้นที่ที่ไม่สมบูรณ์ แต่บอกว่ายิ่งแบ่งมากเท่าไหร่ยิ่งสวยมากเท่านั้น เออเพราะฉะนั้นบางพื้นที่ใหญ่ดีบางพื้นที่เล็กดี นะอย่างพื้นที่ปีกจักจั่นเนี่ยใหญ่มากไม่ดีเพราะมันควบคุมไม่ได้ พอมันใหญ่มากปุ๊บมันเหมือนเกาะเกร็ดอย่างเนี้ยกลายเป็นว่ามันควบคุมพลังไม่ได้ มันมองจากหัวไม่เห็นหางมัน control ไม่ได้แต่พื้นที่ขนาดนี้มองจากตรงนี้ก็เห็นสุดนู่นมองจากนี้ก็เห็นสุดนี้ มันสามารถ control ได้ทั้งหมด เออ นะเนี่ยแล้วเรื่องอิทธิพลของระดับสายตาก็มีผลเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องต้องต้องฝึกมองบ่อยๆหรือระยะของภูเขาอย่างเงี้ยเนี่ยมองอย่างเงี้ยอ่าอย่างนี้สบายตาเห็นไหม แต่มองอย่างนี้เรารู้สึกว่ายังยังยังเห็นท้องฟ้าอยู่ แต่พอเราข้ามไปผืนนู้นปุ๊บเราไปยืนตรงนู้นปุ๊บเราจะมองไม่เห็นละ เราจะต้องเงยหน้า นั่นแสดงว่ามันอยู่ใกล้ภูเขามากเกินไป นะ คนโบราณเขาไม่ได้มีเครื่องมือวัดไม่มี Google เหมือนเรานะเขาเขาแค่ใช้ระดับสายตาเป็นเกณฑ์ อะไรที่มันอยู่ในระดับสายตามองแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่ามันปลอดภัย เพราะว่าไม่ว่ามันจะเป็นแลนสไลด์มันจะเป็นน้ำป่ามาเนี่ยกว่ามันจะมาถึงเนี่ย มันไม่มันไม่ได้รุนแรงแต่ถ้าเมื่อไหร่เราเข้าไปอยู่ใกล้ๆปุ๊บเราต้องแหงนหน้ามองเลยแสดงว่า slope มันชันเกินไปละ มันไม่ปลอดภัยที่จะอยู่ละ มันถึงเป็นกฎข้อห้ามว่าห้ามไปอยู่ ห้ามให้มันมีสภาพแวดล้อมแบบนี้ อันนี้คือเมื่อก่อนที่มันเป็นธรรมชาติแต่ว่าเราเนี่ยปัจจุบันเราอยู่ในเมืองไง เพราะฉะนั้นอะไรที่มันอยู่รอบบ้านเรามันก็จะมีผลอย่างนี้แหละ ถ้าเรามองไม่เห็นมีตึกบังข้างหน้าก็เป็นอัปมงคล มีตึกบังข้างๆก็เป็นอัปมงคล
ตีนเขา
เออ ซึ่งพลังมันก็ไม่ไม่ดีมันก็ประชันเกินไป หรืออย่างเดี๋ยวนี้เขาสร้างหันหลังชนกันใช่ไหมพอเราไปยืนหลังบ้านเราก็เห็นหลังบ้านมัน เออมันก็เป็นสภาวะที่เขาเรียกว่าเต่าคม เวลาอยู่แบบนี้คนช่วยเหลือมันจะไม่ค่อยมี
เขาอยากมาก็เลย
เออทำงานแล้วก็เจ้านายมันก็ไม่ค่อยรัก คน support ไม่ค่อยมี เพราะว่าสภาพแวดล้อมมันไม่เอื้อ นึกออกไหมจริงๆมันไม่ได้จำเป็นต้องมีพื้นที่ใหญ่แต่ว่าเราต้องการควบคุมสภาพแวดล้อมไง มันคือเรื่องสำคัญ นะอ่ะวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอ